วันนี้เรามองไปที่ทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยเรารู้ว่าไม่ได้เป็นไปอย่างธรรมชาติ แต่หมอกควันพิษที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากผลของการกระทำของมนุษย์ ภาพที่เราทำทั้งหมดในโชว์นี้มันก็เป็นภาพทิวทัศน์ที่เป็นแบบนามธรรม เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่ามนุษย์ได้สร้างภาพทิวทัศน์เหล่านี้ขึ้นแล้วไม่ได้เป็นธรรมชาติ คิดถึงเรื่องเดียวเลยฮะคิดถึงเส้นขอบฟ้า เพราะว่าทิวทัศน์สำหรับเราอ่ะ มันก็คือมุมมองที่เรายืนอยู่บนโลกแล้วมองออกไปใช่ไหมแล้วก็ดวงตาของเราเนี่ยเป็นเส้นขนาน กับพื้นโลกอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเส้น horizontal line เนี่ยเส้นขอบฟ้าเนี่ยเป็นเส้นที่บอกเราว่าอะไรคือจุดที่เราอยู่ของเราก็ทุกภาพจึงมีเส้นขอบฟ้า เราคิดแค่นั้นนอกจากนั้นก็ปล่อยให้กระบวนการไปแบบกึ่ง automatic นิดนึง 1 วันกับ1คืนเนี่ยก็คือชอบคำนี้ฮะเพราะว่ามันเหมือนกับเตือนว่าเรามีชีวิตแค่1วันกับ1คืน และที่เหลือมันก็ repeat พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นยังตกเหมือนเดิมพระจันทร์ก็ขึ้นตกเหมือนเดิมทุกๆวันแต่ชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆงานที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวเรา ซึ่งมันสะท้อนมาจากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมหรือในสิ่งที่เราอยู่ จริงแล้วงานจิตรกรรมเนี่ยสำหรับศิลปินอ่ะมันคือการทำงานตัวคนเดียวนะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างสันโดษแต่เวลาเอามาโชว์แล้วเนี่ยคืออยากให้คนมาดูเยอะๆ <laughs> หรือว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดที่อยู่คนเดียวทำงานเงียบๆมาเนี่ยฮะเวลาได้โชว์แล้วก็ดีใจที่คนมาดูฮะ